อาจารย์วิษณุเนี่ยเราต้องบอกว่าท่านท่านเป็นปราชญ์ เป็นผู้รู้ ผมเข้ามาทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยที่ทำเนียบเนี่ยเป็นประจำสำนักนายก ก็ได้พบรู้จัก และพูดคุยกับท่านเนี่ยโดยตลอดมาเนี่ยท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยไม่เคยให้ร้ายใคร นะให้แต่องค์ความรู้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ แต่ละยุคแต่ละสมัยคือเอาเป็นว่าท่านท่าน ในช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาประจำสำนักนายกเนี่ยท่านเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมด้วยนะ แต่ หลังสุดเนี่ยท่านกลับมาเป็นผมเป็นใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาท่าน ก็ ไม่มีอะไรที่ท่านท่านให้ร้ายใคร แล้วท่านก็พูดใน องค์ความรู้ที่มีอยู่ท่านเป็นปราชญ์ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องเสียหาย และการที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาได้เนี่ยผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย เขา อัจฉริยะนะครับผมก็ต้องบอกว่า เราได้ผู้รู้แล้วก็ได้ผู้ที่ มีประสบการณ์ทั้งหลายเนี่ยให้ข้อแนะนำได้เนี่ยรัฐบาลก็จะไปได้ได้ดีนะครับ ภาพลักษณ์ถ้าภาพลักษณ์แล้วถ้าแล้วแต่คนมองภาพลักษณ์นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่านี่มันคือการ อ มองในเรื่องของการปลองดองเนี่ย ผมก็ว่ามันจบเลยนะมันดีคนไม่อยากให้ปลองดองก็อาจจะมองดูว่ามันเป็นอย่างไรแต่ต้องต้องก็ ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งที่ผู้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็อาจจะไม่ได้รู้ซึ้งถึงเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเหล่านั้นนะถ้าได้ทำความเข้าใจประมวลกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องบวกมากๆนะครับเรื่องบวกมากๆแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเดินไปได้โดย โดย ความถูกต้อง แล้วก็มั่นใจในเรื่องของความถูกต้องที่จะต้องเดินต่อไป
ไร้เพื่อไทยก็ถูกมองว่าไร้น้ำยาไม่มีมือกฎหมาย
ฮะ
ถูกมองว่าไม่มีมือกฎหมาย
ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็แล้วแต่คนจะพูดก็มีเรื่องของผู้คนผมฟัง คำพูดของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าบางคนชอบค้าความขัดแย้งอ่ะนะก็ก็ว่ากันไปถ้าเราไม่มีองค์ความรู้อื่นใดก็เราก็ใช้วาทะ โวหารว่ากันไปค้าความขัดแย้งแต่ประเทศชาติเสียโอกาสเสียหาย
ก็คือยอมรับว่าไม่มีจริงๆใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ยอมรับว่าเพื่อไทยไม่มีมือกฎหมายจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก็แต่ว่าก็ผมว่าอาจารย์วิษณุเก่งที่สุดอ่ะ ก็ก็หมายความว่าเก่งที่สุดแล้วผู้อื่นเขาก็รู้แต่รู้แบบ ในเรื่องประสบการณ์น่ะ ท่านท่านดีที่สุดอ่ะ เออ
เก่งที่สุดดีที่สุด
สวัสดีครับ